คุณผู้ชมครับเราไปดูข้อมูลชุดนี้นะครับสุญญากาศผู้นำฝ่ายค้านวิกฤตติดล็อกหวยจะไปออกที่ใครนะครับหลังจากกลายเป็นสุญญากาศมานานพอสมควรสำหรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านโดยล่าสุดมีสัญญาณน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีเมื่อคุณพิธานะครับได้โพสต์ข้อความว่าลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อเปิดทางให้มีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ในการไปรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแม้จะเป็นสัญญาณที่ดีในการปลดล็อกให้ได้มาซึ่งผู้นำฝ่ายค้านแต่อย่าลืมนะครับว่าพรรคก้าวไกลยังต้องปลดล็อกตัวที่2ออกไปด้วยนั่นก็คือหมออ๋องนะครับที่ยังดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ด้วยการให้หมออ๋องเนี่ยลาออกจากเก้าอี้รองประธานสภาด้วยหรือไม่ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเรามาไล่เลียงดูเงื่อนไขเก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้านตามรัฐธรรมนูญดูนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมาตรา 106 ระบุนะครับว่าการกำหนดให้มีผู้นำฝ่ายค้านปัญหาที่เกี่ยวกับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหรือเรียกกันติดปากสั้นๆว่าผู้นำฝ่ายค้านนั้นสรุปว่าพรรคก้าวไกลต้องสละสิทธิ์ในการรับตำแหน่งนี้หรือไม่หรือว่าพรรคก้าวไกลตกคุณสมบัติไปแล้วเรื่องนี้ต้องย้อนไปพิจารณาบทบัญญัติรัฐธรรมนูญในมาตรา 106 โดยพิจารณาแยกเป็นวรรคเป็นวรรคแล้วจะมองเห็นประเด็นอย่างชัดเจนนะครับ วรรคแรกครับภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินแล้วนะครับพระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรมีจำนวนสมาชิกมากที่สุดและสมาชิกได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่ารองประธานสภาเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภานะครับวรรคที่2กรณีที่พรรคการเมืองตามวรรคหนึ่งมีสมาชิกเท่ากันให้ใช้วิธีการจับฉลากเลยนะครับ 3ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและวรรคที่4นะครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรย่อมพ้นจากตำแหน่งเมื่อขาดคุณสมบัติตามวรรคหนึ่งเราจะเห็นเลยนะครับว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้เงื่อนไขตามวรรคหนึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้นำฝ่ายค้านนั่นก็คือสสผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาที่มีจำนวนสสมากที่สุดสสไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีรวมนายกประธานสภาหรือว่ารองประธานสภานี่คือคุณสมบัติเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลซึ่งมีสมาชิกดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1จึงถือว่าขาดคุณสมบัติเลยนะครับแต่หากพรรคก้าวไกลต้องการให้หัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายค้านให้ได้ก็เพียงให้หมออ๋องนะครับลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1เท่านั้นก็จะทำให้กลับมามีคุณสมบัติทันทีครับ